สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถบัสแอร์นะครับป้ายจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เป็นรถยาวประมาณ10 เมตร10 เมตรได้ครับ10 เมตรได้10 เมตร เป็นรถแอร์นะครับผม คันนี้ ก็ไปซื้อโดยช่องสีบุญเรืองนะครับ คันสีขาวนะครับ <laughs> คันสีขาวหมายเลขทะเบียน301096นะครับคันนี้เลย น่าจะเป็นรถวิ่งนักเรียนนะครับ โอ้มีถังจาระบีด้วยเอ้า โอ้ฉีตะเลือนหน้าฝนครับเมื่อวานฝนก็ตกครับผมว่าจะ อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับพอดีฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปและไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผม ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันแล้ว แล้วก็พักนี้ผมไม่ค่อยได้ออกร้านนะครับ กำลังยุ่งอยู่กับ เรื่องงานบ้านอยู่นะครับผม แต่ว่าบ้านตอนนี้ก็สำเร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม 100% แล้วครับ ถ้าเราลากเข็นมานะครับผมถ้าเราลากเข็นมาก็จะอยู่ประมาณนี้เราจะถอดหน้ากากออกนะครับ แต่อยู่ดูเต็มคันยากหน่อยนะครับคันนี้ เป็นรถโรงเรียนอนุบาล อ่านว่าอะไรอนุบาลยาลิดานะครับ อนุบาลยา ลิดา สเต็ปเดิมนะครับสเต็ปเดิมก็เฟืองท้ายคานหน้าสภาพยางขึ้นด้านบนกันครับ คือช่องสีบุญเรืองลองเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกว่าเครื่องดีนะครับตัวนี้ โอ้เฟืองท้ายรุ่นไหนเนี่ย น็อตคันล้อ1 2 3 4 5 6 7 8คล้ายๆเบนซ์ไหมครับน่าจะเป็นเบนซ์หรือเปล่านะครับผมเนี่ย เฟืองท้ายแบบนี้ ใช้เป็นยาง825ขอบ20นะครับยางหลังด้านขวาไม่สวยนะครับสภาพยาง เส้นนอกนะครับ แต่ว่า เส้นใน เส้นในพอใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เส้นนอกก็คือสภาพยางไม่สวยครับอันนี้เป็นล้อหลังด้านขวานะครับ แต่เครื่องแอร์อยู่ตรงไหน แยกก็แยกยกก็ยกนะครับ ไม่รู้จักยี่ห้อไม่รู้จักรุ่นเลยนะครับผมเพราะผมไม่เคยเจอเฟืองท้ายแบบนี้ครับ ถ้าเป็นเฟืองท้ายแบบนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นเบนซ์นะครับผมน่าจะเป็นเบนซ์ถ้าเบนซ์ทำไมไม่มีตาเบนซ์นะครับ ว้าว ลูกค้าท่านใดหรือว่า FC ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาหาบอกผมหน่อยนะครับผมว่าเป็นเฟืองท้ายรุ่นไหนนะครับ นี่ ก็ใช้เป็นยาง825ขอบ20นะครับสภาพยางด้านซ้ายก็โอเคนะครับพอใช้ได้นะครับผม รถคันนี้ไม่น่าจะมีคัสซีเป็นเส้นยาวนะผมว่า น่าจะเป็น เฟรมหรือว่ายังไง ถอดไม่ออกนะครับ อ๋อแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับ แบตเตอรี่ยังอยู่แสดงว่าต่อแล้ว โอ้โหแต่ว่าคานหน้านี้เป็นเบนซ์แน่นอนครับผม เป็นตาเบนซ์เลย ก็ให้ผมเดาก็อยู่ประมาณ 90% นะครับเฟืองท้ายน่าจะเป็นของเบนซ์นะครับเพราะว่าไม่เห็นโลโก้ คานหน้าเห็นโลโก้นะครับเป็นเบนซ์เฟืองท้ายก็ต้องเป็นเบนซ์นะครับผมใช้เป็นยาง825ขอบ20นะครับเป็นยางผ้าใบครับยางหน้าด้านซ้ายก็พอใช้ได้นะครับผม โอ้ประตูลมมั้งเนี่ย อ๋อ เครื่องก็เป็นเครื่องเบนซ์เลยนะครับ เบนซ์ทั้งคันครับคันนี้ เบนซ์ทั้งคัน ไม่รู้ว่าติดได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเห็น สีบุญเรืองบอกว่าเครื่องดีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ติดนะครับอันนี้ผมจะไม่ติด <laughs> จะไม่ติดเครื่อง หรือว่าจะลองสักหน่อย ลองสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เผื่อมันติด ไม่รู้มันจะสตาร์ทยังไงนะครับ ดึงป๊อกแป๊กตัวไหนก็ ดึงป๊อกแป๊กตัวไหนก็ไม่ได้ ก็เอาไปทำรถบ้านก็เหมาะเหมือนกันนะครับถ้าเป็นรถแบบนี้ เป็นรถแอร์อย่างนี้ติดแอร์ได้สบายเลย ประตูด้านหลังมีฉุกเฉินนะครับใช้เป็นเบาะ2-2นะครับ เดินไปไม่ได้นะผมเดินไปไม่ได้ มันติดตรงซุ้มเครื่องนะครับซุ้มวางเครื่อง ไปยังไง ไปได้ไหม ได้ โอ้เหยียบเบาะมาเลยครับผมเหยียบเบาะมาเลย โอ้แต่ว่าพื้นรถบัสคันนี้เป็นพื้นเรียบนะครับเป็นพื้นเรียบ เบาะน่าจะปรับเอนได้ทุกตัวนะครับ ด้านหลังจะเป็นโซฟายาวครับผม จะมีประตูฉุกเฉินอยู่นะครับ ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ ฮัลโหลครับผม
โหลครับเป็นร้านไหนมาวินเชียงกงมันหนองแปนมั้งครับ
ครับ แมนครับผม
มื้อนี้เปิดร้านมั้งครับ
เปิดครับเปิดครับผม
อ๋อเพราะว่าที่เขาไปเบิ่งเกียร์จักลูกนะ
ได้ครับมาเลยครับ
หรือว่าเกียร์
เกียร์รุ่นไหนครับมาเลย
ครับผมครับ ว่าไปเบิ่งเกียร์มาใส่รถหกล้อนี่แหละนะครับ
มาครับผม
ครับครับครับ
ครับผม อากาศข้างนอกเย็นนะครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่าภายในร้อนนะครับผมเพราะวันนี้ผมใส่เสื้อแขนยาวด้วย ก็น่าจะร้อนกับเสื้อแล้วก็อากาศภายในรถด้วยนะครับผม ก็สรุปว่ารถคันนี้เป็นเบนซ์ทั้งคันนะครับ เบนซ์ทั้งคัน ลูกค้าท่านใดก็ อยากได้อะไรก็ทักมานะครับผม หรือว่าอยากยกคันก็ ทักมาได้นะครับนี่อะไร วัดไข้ ร้อน แต่ที่จริงแล้ววันนั้นผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับ ผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องเขาสตาร์ทนะครับเพราะว่าผมไม่อยู่ ผมต้องได้สอบถามสีบุญเรืองอีกทีนึงนะครับบอกว่า เครื่องติดไหมเครื่องดีไหมแต่ว่าได้ยินพนักงานผมบอกว่าเครื่องดีนะครับผมก็เลยพูดตามเขาไป วันนั้นช่วงเขาเอาแบตเตอรี่มาสตาร์ทผมไม่อยู่ร้านนะครับ ก็สรุปว่ารถบัส10 เมตรคันนี้นะครับเป็นเบนซ์ทั้งคันนะครับเป็น รถแอร์นะครับผมเป็นรถแอร์ ผมก็ลืมดูว่าเป็นแอร์ แขวนหรือว่าแอร์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไม่เห็นเครื่องปั่นแอร์นะครับเครื่องปั่นแอร์อยู่ตรงไหนถ้าไม่มีเครื่องปั่นแอร์ก็ถือว่าเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นเครื่องปั่นก็ถือว่าเป็นแอร์แยกแอร์แขวนนะครับแอร์แยกแอร์แขวนเนี่ยจะ อันเดียวกันนะครับผม ก็สรุปว่ารถคันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นแอร์ไฟฟ้าครับผม นี่เป็นคอมแอร์ครับ ไม่มีเครื่องปั่นนะครับผม ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนกริ๊งกร๊างเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ